เดินแค่ห้องน้ำเนี่ยนะคะไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว
10 กว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้
ปวดหัวเข่าทั้งสองข้างค่ะปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะเดินไม่ไหวอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ปวด หัวเข่านี่ทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะเดินลำบาก13 ปีได้
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้สุดคุ้มเลยนะนี้ค่ะ
ครับผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อ
มาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละ 5,000 6,000 8,000 อะไรที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
อืมค่ะ
เจอดีบูนเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะ
<laughs> มั่นใจ
มั่นใจเนาะโอเคค่ะ
ครับ ให้คะแนนเต็ม100ไปเลย
สุดยอด
พี่นอนท่านี้ทุกวันค่ะ
นอนท่านี้ทุกวันคือ
คือนอนมองเพดานทุกวันน่ะ
นอนมอง
เห็นคนอันเนี้ยก็เดินเราก็เดินไม่ได้เราก็นอนมองอ่ะ
อืมค่ะ
แล้วเวลาพี่ลุกขึ้นน่ะ
ลุกนะคะจะ
ขามันจะพับไป
อืมพับพับ
ขามันจะพับไปคือพับลงไปเราเดินไม่ได้
ค่ะ อ๋อคือแขนขาอ่อนแรงเลยใช่ไหมแล้วเวลา
ใช่ ถ้าเดินอ่ะพี่จะจับอย่างเงี้ยแล้วเดินอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนอะไรมันทิ่
อ๋อ
มขามันจะเดินคือเราต้องเขย่งขาไปข้างนึง
อ๋อค่ะ
เดินแค่ห้องน้ำเนี่ยนะคะไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
พี่เดินอย่างเงี้ยค่ะเวลาไปเข้าห้องน้ำต้องเขย่งข้าง
อ๋อ ก็คือมันเหมือนมีอะไรทิ่มที่ขาเราใช่ไหมอื
ใช่ ใช่มันทิ่ม
ม
ขาข้างนึง
อ๋อค่ะ
ถ้าเรายืนเต็มเท้ามันก็จะล้มทันทีเพราะเหมือน
อืมมันก็จะล้มพับไปเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานดีบูนแล้วคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะใช่ เดินได้เต็มเท้าขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
อย่างเราลุกขึ้นจากที่นอนเงี้ย
ค่ะ
เราลุกขึ้นมาเราไม่ต้องจับอย่างเงี้ยเราลุกขึ้นยืนได้เลยแล้วเดินได้เลยใช่
ลุกได้เลย อ๋อ ลุกได้เลยแล้วเดินเต็มเท้าอ่ะเดิน ตอนนี้เดินได้คล่องคล่องขึ้นนะคะ
เดินได้เลย ใช่แล้วพี่ก็ออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อ๋อ
ทานไปได้แค่สัปดาห์เดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ก็เริ่มเดินได้พี่ก็เลยลองออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งซึ่งอาการที่พี่เจ็บร้าวตามขาเนี่ยมันหายไป
อืม อืมค่ะ หายไปแล้วนะคะ
เหมือนกับพี่ไม่เป็นอะไรเลยใช่
อ๋อ ค่ะเดินเดินลองเดินไวๆหรือมันจะวิ่งให้ดูได้ไหมคะลองเดิน เนี่ยค่ะก็เป็นหน้าตาของคนที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแล้วว่าหายปวดเดินได้คล่องกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขออกกำลังกายได้นะคะ
ค่ะใช่
ปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็
ค่ะ อือฮึ
งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
10 กว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้
พอมารู้จักกับดีบูนก็รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มทานได้ไป5 ซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
ปวดหัวเข่าทั้งสองข้างค่ะปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะเดินไม่ไหวอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ อือฮึเดินไม่ไหวเป็นระยะเวลามา
เดินไม่ไหว ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่า ใช้ชีวิตลำบากไหมคะ
ลำบากมากค่ะ
อือฮึขึ้นบันไดเป็นยังไงบ้างคะพี่มีอาการแบบไหนบ้าง
โหขึ้นลำไบทรมานมากปวดดึงตัวเองค่อยๆขึ้นมาก้าวทีละหน่อยละหน่อย
ไต่ราวใช่ไหมคะอืม
ไต่ราวขึ้นมาเลยค่ะเวลาขาลงก็ไต่ราวลงบางทีก็กระถัดทรมานทรมานจริงๆ
อืม เสียวไหมคะ
เสียวหัวเข่าอะเสียวแล้วก็ปวดถ้าเดินในเวลาเดินแล้วมันจะเสียว
อืม ปวดมาก อือฮะ
ถ้า นั่งห้อยขานานๆนี่มันจะตึงหรือยืนไม่ถึง5
อ๋อ
นาทีนี่จะตึงทนไม่ไหวต้องนั่งก็นอนนอนอย่างเดียวถ้ารอมากินยาประคองมาพอดีมาเจอดีบูนก็ลองทานยามาเรื่อยๆ
อ๋อ ค่ะแล้วก็ลอง ทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานผลิตภัณฑ์ดีบูลล่ะคะ
เพราะดูแล้วจากที่ในรีวิวแต่ละรายเนี่ยเป็นอาการเหมือนกันไหม
แล้วเป็นยังไงคะหลังจากที่เราได้ตัดสินใจลองทานมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงค่ะจริงอย่างที่เขาพูดมากเลยค่ะ
จริงเลยนะอ๋อ ค่ะอืม
มั่นใจมากเลยค่ะพอยิ่งได้ทานแล้วยิ่งมั่นใจมากเลยค่ะ
อืม ค่ะ ยิ่งได้ทานยิ่งมันจะหายจริงปวดจริง
ค่ะ หายจริงหายปวดจริงเดินได้คล่องทุกวันนี้เดินได้คล่อง
เดินได้คล่องไหมคะทุกวันนี้ ขึ้นบันไดนี่คือแบบว่าไม่ต้องไต่ราวแล้ว
ขึ้นสบายเลยค่ะไม่ต้องไต่ราว
โอ้โห นี่นะคะเป็นผลลัพธ์นะคะ จากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ ที่เราอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
ประมาณซองที่สองอ่ะ
ซองที่2เท่านั้นเองนะคะหมายถึงว่าวันที่2ก็ดีขึ้นแล้วนะคะก็คือหลังจากที่เราได้ทานเนี่ยอาการปวดหายไปไหมคะ
ครับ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  ครับครับ ครับหายไป
หายไปเลยเราสัมผัสตั้งแต่2ซองแรกนะคะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วใช่ไหมคะจากที่เราเคยเดินเจ็บทรมานเนาะเดินตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวด
ครับครับครับ ครับครับ ครับ ครับไม่ปวดแล้วเนี่ย
ไม่เจ็บไม่ปวดเนาะ
ไม่ปวดแล้ว
โอเคค่ะ ตอนนี้ค่ะมีความประทับใจอะไรกับผลิตภัณฑ์ดีบูลบ้างคะ
อ๋อพอกินแล้วมันเห็นผลนะครับ
กินแล้วมันเห็นผลนะคะ
ครับ
ก่อนที่หลวงพ่อจะฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลค่ะหลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะ
จะปวด หัวเข่านี้ทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะเดินลำบาก มันเสียวมันมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ย13 ปีได้ ประมาณ
13 ปีที่ทนทรมานทรมานมากเลยใช่ไหมคะ แล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะ มันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ
ขนาดเราสั่งแค่10 ซองเนี่ย
ค่ะ จากที่ว่าการปวดหนักนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยคือปวด 100% เลย ฉันไปเพียงแค่
ครับ
10 ซองนะคะ หลวงพ่อนะคะ สุขภาพดีขึ้น 50% แล้วนะคะ เรียกได้ว่าประทับใจ
ก็สุข อาตมาก็ขอบอกโยมกันแล้วกันนะก็ลองดูโยมสองห้าซองนี้ก็รู้แล้วโยม
ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ช่วยในเรื่องอะไรนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่านะคะ กระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกกระดูกพรุนนะคะ ภาวะที่เกี่ยวกับกระดูกเสื่อม